They call me Wildlife. I stay true, bitch, why lie? มันเธอทำทุกอย่างเพื่อ Wi-Fi.
กันด้วยนะครับ ก็อยู่ช่องตาจ๊าบ x2 นะครับผม แบบวันนี้ไม่ได้มาเล่นเกมนะ วันนี้ก็จะมาแบบ ประจานแอป ไม่ใช่เว็บโกงนะครับ แบบ โกงเงินนะครับ แบบซื้อขาย รหัส Free Fire อะไรเงี้ยครับ แบบโดนไป300โหดมากใช่ไหม แบบดูนะ เห็นไหมไม่เป็นอย่างนี้ แบบไอเว็บ PT อะไรไม่รู้ PT Shop Thailand นะครับผม โอเค นี่จะมาดูได้เลย ตรงนี้เป็นบัตร True Money ใช่ไหม ก็แบบโกงแบบกวนส้นตีนมากโกงแบบ โกงได้อะเงินตั้ง300คิดเอา ก็แบบเตือนภัยด้วยนะครับผม เนี่ยเตือนภัยสำหรับคนที่จะซื้อขาย ในเว็บนะครับผม ก็อย่าไปหลงเชื่อไอ้พวกเวรตะไลนี่นะครับ มันโกงเงินโอเค ก็แบบผมถือว่าเสียค่าโง่ไปนะครับ ก็ อันนี้ก็ มาเตือนทุกคนนะครับผม ก็อย่าไปหลงเชื่อ ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ก็ คำเดียวสั้นๆครับ ฝากถึงเว็บนี้ บักปราบ ก็สวัสดีครับผม เตือนทุกคนด้วยนะครับ